พี่น้องสวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้มะม่วงทองดำมะม่วงทองดำ ลูกใหญ่แล้วก็เนื้อเยอะเนื้อหนามากทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะ เป็นข้าวเหนียวมูนทำเอง แล้วก็จะหวานมากถ้าสุกเต็มที่ก็จะหวานแบบ ลงตัวเลยแหละ อันนี้ ทำกินกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ อร่อยหวานกลมกล่อม รับประทาน ยามว่างก็ได้ ทานง่ายๆ เนี่ยอร่อยมากเลยกินเช้าๆตอนได้ทุกช่วงเวลา เนี่ยดูเนื้อสิ เนื้อเขาจะออก ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นลูก เกน่ะ ก็จะอร่อยอีกรูปแบบหนึ่งทำน้ำพริกน้ำจิ้ม เกลือป่น ใช้รับประทานอร่อยเนี่ยดูสิ มันเดินไปน้อง <coughs> กินแบบบรรยากาศมองไปข้างนอกทุ่งนา อร่อยมากเลยครับ หวานกำลังดี ลูก ต้นนั้นแหละไม่ใช่ไอ้ต้นฝั่งนั้น อร่อยมากเลย หวานกำลังเหมาะ กลมกล่อม เนี่ยลูกเดียวเนี่ย เหลือหลายลูกเก็บเมื่อเช้าก็มี เก็บไว้ไม่ต้องบ่มทั้งสิ้นไม่ต้องไปบ่มเกิดบ่มอะไรทั้งนั้นท่านผู้ชม อร่อยมากเลย ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ แช่น้ำ <coughs> แช่น้ำไว้สัก 3-4 ชั่วโมงก็ได้มันจะ เป็นข้าวขอ15นะครับ มูลเองเมื่อเช้านี่เองมูลล่าสุดเลยทำเอง เสียงนกเอี้ยงร้องเจี้ยวเจ้าสนุกดีบรรยากาศ อร่อยมากเลยมาเด้อ กินเยอะก็ไม่ได้นะไม่ใช่ไม่ได้หรอกทานเยอะก็ไม่ค่อยดีสุขภาพเราก็ อย่าทานหวานให้มันเยอะก็ทานพอประมาณก็ กำลังดี มาเด้อพี่น้อง อร่อยจริงๆเลย หวานกลมกล่อม เนื้อดูสิ เนื้อดีมากเลย ลูกสวยมาก <coughs> เนื้อเยอะ เม็ดบางๆ อร่อย <coughs> วันนี้วัน พฤหัสบดีเนาะ ยังไม่มีโครงการโปรแกรมไปไหน เมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยวทำบุญไม่ทำบุญถวายพระ ถวายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำ ข้าวเหนียวนี่แหละ ถวายท่านได้รับประทานได้ฉัน อันนี้ก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง อร่อยมากเลย แต่คนควบคุมน้ำตาลก็ดี แต่ก็อย่าทานเยอะ <coughs> ทานพอประมาณ ขอให้หายอยากก็พอดูสิ ดูลูกสิท่านผู้ชม สวยกำลังสุกกำลังดี เนี่ย อันนี้ตัวอย่างบางนั่นบางหน่วยบางลูกเองนะ มีอีกเยอะเลย เก็บแบ่งปันเพื่อนฝูงบ้าง คนเคารพนับถือบ้าง ไม่ได้ขายเลย เพราะว่า <coughs> จะไม่ขาย แบ่งปันกันลมโชยมามากเลย พี่น้อง ทานหมดแค่นี้ก็พอแล้วนะไม่ต้องกินหมดอัน ลูกหรอก กินแค่พอ อยากก็เพียงแล้วล่ะเผื่อน้ำตาลขึ้นเดี๋ยวไปหาหมอ หมอบอกว่าทำอะไรมาน้ำตาลขึ้นเยอะ โอ้ขึ้นสูง ต้องคุมน้ำตาล ทานก็พอประมาณ สุขภาพเราก็ต้อง พอสมควรเนาะ เอาละ <coughs> พอละท่านผู้ชมคงจะทานแค่นี้แหละเนาะไว้ ทานในช่วงถัดไป ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ